สวัสดีค่ะบุ๋มนะคะ เป็นที่ปรึกษาเรื่องการสร้างบ้านประจำบริษัทเฮือนเฮารับสร้างบ้านค่ะ และวันนี้นะคะบุ๋มก็จะมาให้เกร็ดความรู้สำหรับกระเบื้องมีกี่ชนิดนะคะ แต่ละชนิดใช้งานแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะสำหรับกระเบื้องจะมีทั้งหมด 6 ชนิดด้วยกัน ชนิดที่1นะคะจะเป็นกระเบื้องแกรนิโตสำหรับกระเบื้องชนิดนี้นะคะ แข็งแรงเทียบเท่ากับหินแกรนิต ถือว่าแข็งแกร่งกระเบื้องเซรามิกชนิดอื่น
กว่า
ๆ เลยค่ะ และยังสามารถรับแรงกระแทกได้ดี ทนต่อรอยขีดข่วนกระเบื้องชนิดนี้นะคะ
และ
จึงเหมาะกับการปูพื้นภายในและภายนอกนั่นเองค่ะไม่มีการเคลือบสีอีกด้วยค่ะ
และ
ชนิดที่ 2 เป็นกระเบื้องบุผนัง ส่วนใหญ่จะเคลือบผิวมัน และมีการเคลือบสีเหมาะสำหรับบุผนังภายในเท่านั้นค่ะ และไม่ควรนำไปปูพื้นนะคะ เพราะการออกแบบในการรับน้ำหนักมีความแตกต่างกันค่ะ รวมถึงผิวกระเบื้องมีความมัน หากใช้ผิดประเภทกระเบื้องอาจจะเกิดความเสียหายได้ค่ะ หรือถ้าหากกระเบื้องเปียกก็จะทำให้พื้นลื่นเป็นอันตรายกับคนภายในบ้านได้ค่ะ
ชนิดที่ 3 กระเบื้องพอร์ตแลนด์
เป็นกระเบื้องที่มีความแข็งแรงสามารถรับแรงได้ดีมาก ทนทานต่อรอยขีดข่วนเหมาะสำหรับปูพื้นทั้งภายในและภายนอก พื้นบริเวณทางเดินหรือพื้นหน้าบ้านเป็นต้นค่ะชนิดที่ 4 เป็นกระเบื้องปูพื้นค่ะ กระเบื้องชนิดนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับปูพื้นทั่วไปทั้งภายในและภายนอกค่ะ มีความแข็งแรงปานกลางทั้งเคลือบแบบผิวมันและผิวด้านนั่นเองค่ะ
มี
ชนิดที่ 5 เป็นกระเบื้องโมเสกค่ะ มีลักษณะเป็นแก้วใสมันวาว มีความแข็งแรงทนทาน และไม่ตกสีอีกด้วยค่ะ เหมาะสำหรับการตกแต่ง ส่วนใหญ่นิยมนำมาใช้ปูพื้นสระว่ายน้ำหรือตกแต่งลวดลายบริเวณขอบมุมห้อง พื้นผนังห้องน้ำครัว และพื้นที่มีขนาดเล็กนั่นเองค่ะ ไม่นิยมนำมาปูเป็นพื้นบ้านนะคะ เพราะว่ากระเบื้องมีขนาดเล็กต้องใช้จำนวนมากถึงจะปูเต็มพื้นได้ค่ะ และชนิดที่ 6 เป็นกระเบื้องแก้วค่ะ กระเบื้องชนิดนี้จะมีความมันวาว เนื้อโปร่งแสง มีลักษณะแข็งแต่เปราะ จะมีทั้งแบบแผ่นและแบบโมเสกค่ะ เหมาะสำหรับตกแต่งผนังภายใน ไม่เหมาะสำหรับปูพื้นนะคะ เพราะกระเบื้องแก้วเกิดรอยขูดขีดง่ายค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หวังว่าข้อมูลวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับลูกค้าหลาย ๆ ท่าน และวันนี้บุ๋มต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้จะเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ